แม่ไก่พวงเลย
ค้างคาวแม่ไก่ นี่คือชื่อพันธุ์ค้างคาวแม่ไก่
มีเยอะมากเลยทั้งต้นเลย
เราไม่ได้เอากระเทียมมา
เออ นี่ไก่
มีเป็ดด้วยอะแม่เอาไก่นี่หว่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราเกิดปัญหาหลักนะคะ พอดีรถยนต์แบตหมดค่ะ แล้วเราก็ได้หลบมาก่อนค่ะเดี๋ยวรถชนแล้วเราก็ได้
คนใจดี
คนใจดีนะคะ ช่วยในการพ่วงแบต
คนนี้สบายที่สุด
เจแล้ว
<laughs> เห็นรอยตีนกาชัดมากเลย
ตอนนี้เรากำลังจะไป สักที่หนึ่งในฉะเชิงเทราเนี่ยแต่เราจำไม่ได้ ตอนนี้คือกำลัง ตกใจอยู่ว่าเขาจะพ่วงยังไง
รถกลับมาเป็นปกติ
เย
ชั่วคราว
้
ดูชื่อด้วยว่าอยู่ไหน
วัดจีน
อืม
อะไรสักอย่างหรือง่ายๆก็
ร้านอะไรพ่อ
พ่อ เขาเรียกว่าวัดอะไร
เล่งฮกยี่
เล่งฮกยี่ดูปากนัชชานะคะ เล่งฮกยี่ ตอนนี้เราจะทำพิธีการไหว้นะคะ ซึ่งที่นี่เขาก็จะแบ่งเป็นจุดๆนะคะ เป็นวัดเก่าเก่ามากดูสถาปัตยกรรมเขายังเป็นไม้อยู่เลยปกติอยู่เลย ซึ่งวัดเนี่ยเราอะตอนเด็กๆเรามาบ่อย ตอนโตไม่ค่อยได้มาแล้ว จะบอกว่าหลักการการจุดธูปอะต้องอย่างนี้อ้าวดับเลย ตอนนี้เรากำลังจะไหว้จุดที่9นะคะ
ดังๆหน่อย
เขามีทั้งหมดกี่จุดก็ไม่รู้แหละ เราก็รันตามเลขของเขานะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนที่มาไหว้เจ้า วัดจีนเนี่ย เป็นธรรมดาที่เราต้องเจอธูปเยอะแยะ สิ่งสำคัญกรุณายกธูปไว้อยู่เหนือหัวค่ะ จะได้ไม่โดนคนอื่นเขา ซึ่งเป็นปัญหาประจำเวลาเรามาไหว้วัดจีน ตอนช่วงตรุษจีน
ดัง
ศาสตร์จีนอะไรพวกเนี้ยเราเจอประจำเลยนะคะ ยกเอาไว้อย่างนี้ค่ะ ธูปมันจะไม่เข้าตาเนาะ ต่อ นี่ของพ่อ มันดิฉันถ่ายให้
มวนเถาวัลย์ป่าใบเขียว
มวนเถาวัลย์ป่าใบเขียว คดลัดเลี้ยวพันเกี่ยวคบไม้ใหญ่
เรื่องธูปเนี่ยจะบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่นะจะเกิดกับพวกแบบ
คนผู้สูงอายุกับเด็ก
ผู้สูงอายุอากงอาม่าแล้วก็เด็กน้อยเพราะฉะนั้นวัยรุ่นอย่างเราอ่ะรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่องแล้วก็บอกอากงอาม่าให้ยกธูปสูงๆหน่อยเนาะ
ใช่
นี่ยังดีนะมีแค่ธูปบางทีเจอเทียน
เราต้องทำตัวทันสมัยนะจ๊ะ
น้ำตาหยดเทียนค่ะ
ยกทูปต่ำนี่ถือว่าเอามากนะ
มวนเถาวัลย์ป่าใบเขียว คดลัดเลี้ยวพันเกี่ยวคบไม้ใหญ่
ใหญ่
ว่ายแหวกน้ำใส เวียนวนไปภายในสายวารี มวนบุ
นี่โฉมหน้า ไม่ดูสองคนนี้
นี่อันนี้มี แล้วแป๊บนึง มีพระพุทธรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับเมื่อสมัยเสด็จประพาสที่นี่เนี่ยก็ได้พระราชทานเงินไว้สร้างวัดบำรุงวัดแห่งนี้นะครับแล้วก็ประทานชื่อว่าวัดจีนประชาสโมสรนะฮะ ว่างๆก็ลองมาดูกันนะ ยูราเต็มเลยเหรอ
ทำไมมึงไม่ลงฝั่งนู้นไอ้ควาย
กูกลัว
พ่ออย่าเพิ่งล็อกนะ ลงมาเร็วๆพ่อจะล็อกรถ อะไรไหน นี่บินอยู่เนี่ย
ค้างคาว
ตัวเบลอ
อ๋อคุณนกพิราบ
เสียงอะไร
แดคิรา
เจ้าป่าคาดมา เคยเห็นมันชอบอยู่ใน
นี่คือชื่อพันธุ์ค้างคาวแม่ไก่ มีเป็ดด้วยอะแม่อ้าวไก่นี่หว่า นี่มีประวัติ สร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โอ้นานมาก
<coughs> สร้างขึ้นเมื่อปี 2500 2310สมัยกรุงธนบุรีรูปแบบจะเป็นแบบเหมือนทรงเก๋งจีนน่ะ
อืม
รู้จักเปล่าเก๋งจีนน่ะ เออแล้วต่อมาก็ข้างบนก็ชำรุดเขาก็เลยบูรณะเป็น ตัวหลังคาขึ้นมาใหม่แต่ว่าไอ้ที่เห็นขาวๆอ่ะคือสิ่งที่บูรณะขึ้นมาใหม่เสากับจั่วข้างบนอ่ะ
อืมแต่
แต่ตัวกำแพงยังเป็นของเดิมตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี
เหรอหมดยัง
ใช่แล้วก็พระพุทธรูปที่อยู่ข้างในเป็นปางพุทธไสยาสน์นะคะ ประจำ วันอังคาร ก็สามารถกราบไหว้บูชาได้
ข้อมูลมาจากไหน
ข้อมูลมาจากป้ายค่ะ อ่านได้เวลาไปท่องเที่ยวอะไรก็หันมองป้ายหันอ่านเราจะได้รู้ประวัติที่มาของสถานที่นั้น
เมื่อกี้ก็ไม่ได้จำนะฮะ นี่เด้อเก่งจีน จตุรมุขทำไมไม่พูดให้จบ
นี่อันนี้ป้ายใหม่อันนี้ป้ายเก่า
อันนี้ป้ายใหม่นะฮะนอกจากหลังคาใหม่แล้วก็มีป้ายใหม่โบสถ์เก่าแล้วป้ายเก่าก็มี
ตอนนี้บรรยากาศ
แต่กลิ่นธูปหอมมากเลยอ่ะ
5 4 3 2
มวลบุพชาติ
ใช่เหรอ
โดเมียนจีนว่ะ
เขางามและสะพรั่งแสต
มันไม่ออกลูกถ้ามันไม่มีหน้ามันนะมันก็จะไม่ออก
ตอนนี้เรากำลังมา ชมวิวนะครับ
ก็มีเหมือนกันละน้อย
ริมแม่น้ำ
เป็นอานุภาพความฮัก
บายบายคุณผู้ชมแต่อาจจะไม่ใช่ที่สุดท้ายก็ได้ของการ
นาจเหนือทุกสิ่งใด
ไปเที่ยวในคลิปนี้
มนต์ดลใจพันผูกสองชีวา
บ๊ายบายสิ